กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยกับ Z-Element Channel นะครับผมก็หลังจาก All New Isuzu Mu-X เปิดตัวมานะครับเขย่าตลาด พี พี วี ในเมืองไทยนะครับ เราก็ได้มีการเปรียบเทียบกับเจ้าตลาดที่เป็นเจ้าตลาดในรถพิกัด พี พี วี ในเมืองไทยนั่นก็คือ Toyota Fortuner Legender นะครับ ซึ่งก็ได้เปรียบเทียบกับ All New Isuzu Mu-X ในส่วนของ Option แล้วก็ราคาอะไรต่างๆ ใครที่พลาดชมคลิปนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมาได้นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่พลาดที่จะนำรถยนต์ที่เป็นแชมป์ พี พี วี ในตลาดเมืองไทยนะครับ ยอดขายอันดับที่ สอง มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็มาปี สองพันยี่สิบ ก็ยังอยู่ในลำดับที่ สอง อยู่นะครับ นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะนำตัว สองจุดสี่ ดี จี ที Premium โฟร์ ดับเบิลยู ดี Elite Edition นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ Minor Change มาแล้ว แล้วก็มีออปชันที่จัดเต็ม เป็นตัวตกแต่งพิเศษ แล้วก็เป็นตัวที่แพงที่สุดณตอนนี้นะครับผมก็จะนำมาเปรียบเทียบกับ All New Isuzu Mu-X นะครับ ที่เพิ่งเพิ่มความสดใหม่ในตลาดรถยนต์ พี พี วี เข้ามานะครับ ด้วยเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็นตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะฮะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเช่นกันนะครับผม วันนี้จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ เช่นเคยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตาม กด Subscribe นะครับ อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ช่วยให้กำลังใจกันนะครับ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ได้รับทราบข่าวสารใหม่ๆก่อนใครอื่นเลยนะครับผม รบกวนด้วยนะครับ สำหรับใครที่กดแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่า Isuzu ได้เปิดตัว All New Isuzu Mu-X ตัวใหม่ออกมาเพื่อเพิ่มความสดใหม่ให้รถยนต์ พี พี วี ของตัวเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำยอดขายได้ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ ในตัว Mu-X Gen ก่อนหน้านี้ แล้วก็ตอนนี้ก็เปิดตัว All New ออกมาใหม่นะครับ เพื่อเพิ่มความสดใหม่ให้ตลาดรถยนต์ พี พี วี ของตัวเองนะครับ เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้มาจับตาดูนะครับว่ายอดจำหน่ายในเมืองไทยนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเจ้าตลาดณตอนนี้ก็เป็นใครอื่นไม่ได้นั่นก็คือ Toyota Fortuner อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันดับสองนะครับ มันจะมีการสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้หรือไม่อย่างไรนะครับ เจ้าตลาดในลำดับที่สองนั้นก็เป็นใครอื่นไม่ได้นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะมาดูในส่วนของออปชันแล้วก็รายละเอียดราคาสเปคอะไรต่างๆนะครับ ว่าเขาให้อะไรมามากหรือน้อยเท่าไหร่ สามารถจะต่อกรกับ Pajero Sport ซึ่งเป็นเจ้าตลาดลำดับที่สองได้หรือไม่นะครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับผม เอาละครับ เรามาดูในส่วนของสเปคเครื่องยนต์แล้วก็ รายละเอียดปลีกย่อยกันก่อนเลยนะครับผมขอเริ่มจาก New Pajero Sport Elite Edition นะครับ ก็มาในเครื่องยนต์ สองจุดสี่ MIVEC Clean Diesel นะครับ จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดด้วยกันนะครับ มาในรหัสเครื่องยนต์ ซี เอ็น หนึ่งห้า นะฮะ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ซีซี แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า และก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร นั่นเอง ในส่วนของ All New Isuzu Mu-X นั้นก็มาในเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะฮะ จับคู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ แล้วก็มีรหัสเครื่องยนต์คือ สี่ จี เจ สาม ซี ซี เอ็กซ์ นั่นเอง ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ดูในส่วนของมิติตัวรถนะครับ ถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้ก็จะเห็นว่าฝั่ง Mu-X นั้นได้เปรียบทั้งในเรื่องของความยาวกว้างสูงนะครับ ในส่วนของระยะฐานล้อนั้น Mu-X ก็ได้เปรียบนะฮะ ก็คือมีระยะฐานล้อที่มากกว่า ส่วนความสูงจากจุดต่ำสุดถึงพื้นนั้นก็กลายเป็นฝั่ง Mu-X ที่มีข้อได้เปรียบมากกว่า ก็คือสูงจากพื้นกว่านั่นเอง รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเท่ากันนะครับ แล้วก็ขนาดล้อยางทาง Pajero Sport ให้ขนาด สิบแปด นิ้วมา ในส่วนของ Mu-X ก็เป็นยางขนาด ยี่สิบ นิ้วแล้วนะครับ เอาล่ะ เรามาดูในส่วนอื่นกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของสีสันนะครับ ในรุ่น Elite Edition ของ Pajero Sport นั้น มีสีสันให้เลือกอยู่เพียง สอง สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีขาวและสีดำนั่นเอง ในส่วนของตัวสีขาวก็จะให้หลังคาสีดำมา สำหรับการตกแต่งก็สีขาวจะดูโดดเด่นกว่า นั่นก็คือสีขาวตัดกับสีดำนั่นเอง ในส่วนของสีดำก็อาจจะดูมืดๆไปหน่อยนะฮะ ในส่วนของฝั่ง Mu-X นั้น ในรุ่นที่นำมาเปรียบเทียบก็จะเป็นรุ่น Ultimate นะฮะ ในส่วนของรุ่น Ultimate นี้ก็จะมีสีสันให้เลือกทั้งหมด หก สีด้วยกันนะครับ หก สีที่ว่านะครับ ก็ประกอบไปด้วยสีดำ สีแดงนะครับ สีน้ำตาล สีบรอนซ์เงิน สีเทา แล้วก็สีขาวมุกนั่นเองนะครับ เอาล่ะ ต่อไปเราก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ในส่วนที่เจ้าหนึ่งมีให้ เจ้าหนึ่งไม่มีให้ตามสไตล์ของ Z-Element Channel นะครับ ที่เปรียบเทียบลักษณะนี้มาตลอดเลยนะฮะ เรามาดูในส่วนของ Pajero Sport Elite Edition กันก่อนเลยนะครับ ว่าถ้าคุณซื้อ New Pajero Sport Elite Edition เนี่ย คุณจะได้สิ่งเหล่านี้แน่นอนนะครับ แล้วก็สิ่งเหล่านี้จะไม่มีใน All New Isuzu Mu-X แน่นอนนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะฮะข้อที่หนึ่งนะครับ Pajero Sport ของเรานี้นะฮะ ก็มาในระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเหมือนกันกับ Mu-X ก็จริงนะครับ แต่ว่าระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อของ Mitsubishi Pajero Sport นี้ก็จะเหมือนกันกับใน All New Triton นะฮะ ก็คือเป็นระบบ โฟร์ Wheel แบบ Full Time นะครับ เขาจะมีตัวเลือกในการปรับโหมด โฟร์ Wheel ที่หลากหลายกว่านะครับ รองรับการขับขี่บนถนนในหลายๆรูปแบบนะฮะ ซึ่งยังไม่มีเจ้าไหนที่มีระบบ โฟร์ Wheel ที่ Full Time หรือว่าเต็มระบบแบบ Mitsubishi อีกแล้วนะฮะผม ต่อจากข้อที่หนึ่งนะฮะ ข้อที่สองก็จะมีระบบ Diff Lock เฟืองท้ายมาให้ด้วยนะฮะ สำหรับ All New Pajero Sport Elite Edition นะครับ มีระบบ Diff Lock เฟืองท้ายไฟฟ้าพร้อมปุ่มกดเพื่อ ทำงานแล้วก็ยกเลิกการทำงานของระบบ Diff Lock นั่นเอง ข้อต่อไปนะครับ ถ้าคุณซื้อ New Pajero Sport Elite Edition นะครับ คุณจะได้กล้องมองรอบคันนะครับ หรือว่ากล้อง ทรี ดี View นั่นเอง มีระบบสร้างภาพ ทรี ดี แล้วก็ดูภาพได้รอบคันเลยนะฮะ ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ผมข้อที่ สี่ นะครับ ใน New Pajero Sport Elite Edition นั้นนะครับ เขาให้ถุงลมนิรภัยมาทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งด้วยกันนะครับ มีตำแหน่งที่หัวเข่าด้านคนขับด้วยนะฮะ ในส่วนของ Mu-X นั้นให้มาเพียง หก ตำแหน่งนะฮะ ข้อต่อไปเลยนะฮะ ข้อที่ ห้า นะครับ เขามีไฟ Cornering Lamp นะฮะ ซึ่งเป็นไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ในอยู่ในโคมตรงกลางนะครับ ที่ที่เป็นโคมไฟที่อยู่ด้านล่างนั่นเอง ในขณะที่คุณเลี้ยวเนี่ย ไฟตัวนี้ก็จะส่องแสงตามองศาที่เลี้ยวไปนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปเลยนะฮะ ถ้าคุณซื้อ Pajero Sport นะฮะ คุณจะได้ Headlamp Washer คืออะไร จะมีระบบฉีดน้ำเพื่อล้างโคมไฟหน้าให้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าอื่นไม่มีแน่นอนนะครับ ระบบนี้ ซึ่งระบบล้างไฟหน้าตัวนี้เราอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้รับความสนใจสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นานๆทีจะมีโผล่มาในรถยนต์ในแต่ละรุ่นนั่นเอง ข้อต่อไปข้อที่ เจ็ด นะครับ New Pajero Sport Elite Edition นะครับ มาด้วยระบบเรือนไมล์แบบ แอล ซี ดี นะฮะ ก็คือเรือนไมล์ปกติของเราจะมีเข็มมาตรวัดรอบอะไรเงี้ย เป็นแบบอนาล็อก แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แอล ซี ดี แปด นิ้วมาให้เลยแล้วครับ แล้วก็จะมีกราฟิกข้างในนะครับ เป็นรูปเรือนไมล์เป็นหน้าตาแบบต่างๆ สามารถปรับเปลี่ยนได้นั่นเอง ทำให้ดูทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ข้อที่ แปด นะครับ Pajero Sport มีกระจกหน้าต่างไฟฟ้าเนี่ยสามารถกดสวิตช์ขึ้นลงอัตโนมัติได้ทั้งหมด สี่ บานด้วยกันนะครับ ในส่วนของ Mu-X นั้นเป็นกระจกไฟฟ้าก็จริงนะครับ แต่ว่าสามารถกดขึ้นลงอัตโนมัติได้เพียงฝั่งคนขับเท่านั้น ข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อที่ เก้า ในส่วนของ Pajero Sport นั้นมีไฟส่องห้องโดยสารเป็นตอนๆนะครับก็คือตอนหน้าตอนกลางและตอนหลังมีทั้งหมด สาม ตอนด้วยกันนะครับ โดยมีเพิ่มเข้ามาคือฝั่งผู้โดยสารตอนหลังเข้ามาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของ Mu-X นั้นมีเพียงตอนหน้าและตอนกลางเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีฝั่งผู้โดยสารตอนที่ สาม ข้อที่ สิบ นะครับ มีไฟส่องสว่างแผงข้างประตูทั้ง สี่ บานเลยนะครับ เป็นไฟเหมือนคล้ายๆ Welcome Light นะครับ เปิดประตูออกมาก็จะมีไฟส่องลงพื้นนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เพิ่มสำหรับเชื่อมต่อความบันเทิงต่างๆ เข้ามาให้ลูกค้าในฝั่งด้านหน้า สอง จุดด้วยกันนะครับ ซึ่ง Mu-X มี หนึ่ง จุดนะครับ และก็ต่อไปเลยนะครับ ข้อ สิบสอง มีช่องเชื่อมต่อมัลติมีเดียแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์พอสมควรนะครับ ข้อที่ สิบสาม นะครับ เบาะคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้าแบบ แปด ทิศทางได้เลยนะครับ เป็นคู่หน้าเลยนะครับ สำหรับ Mu-X นั้น แปด ทิศทางได้เพียงแค่เบาะผู้นั่งคนขับนะครับ ส่วนเบาะผู้โดยสารด้านหน้านั้น เป็นการปรับไฟฟ้าเพียง สี่ ทิศทางเท่านั้นนะครับ Pajero Sport นั้นมีระบบ Hand Free แล้วก็ Voice Command นั่นก็คือสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะฮะ ถ้าคุณซื้อ New Pajero Sport นั้นในข้อ สิบห้า นี้จะบอกคุณว่าเขามีจอ Wide Screen ขนาด สิบสอง นิ้วเพื่อให้ผู้นั่งโดยสารตอนหลังได้ชมสิ่งบันเทิงต่างๆ ผ่านจอ Wide Screen สิ สองจุดหนึ่ง นิ้วนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งมาพร้อมรีโมทคอนโทรลแล้วก็หูฟังแบบอินฟราเรดนะฮะ ข้อที่ สิบหก ต่อเลยนะครับ เขามีประตูท้ายแบบ hand free อ่าฟังอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ระบบ hand free คืออะไร ก็คือไม่ใช้มือเปิดนั่นเอง นั่นก็คือ Kick Sensor อ่าในเจ้าอื่นจะเรียก Kick Sensor นะครับ แต่ใน Mitsubishi จะเรียกว่าระบบ hand free นั่นเอง สามารถเตะเปิดแล้วก็กดเปิดไฟฟ้าตามปกติได้เลยนะครับ ซึ่งเขามีระบบการเปิดในหลาย ๆ รูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะสั่งผ่านแอปมือถือ หรือว่าจะกดเปิดเลย หรือว่าจะ Kick Sensor อะไรอย่างนี้ฮะ มีได้หลากหลายรูปแบบ ในส่วนของ Mu-X นั้นยังไม่มี Kick Sensor มาให้นะฮะ ข้อที่ สิบเจ็ด นะครับ กล้องบันทึกภาพขณะขับขี่หรือว่ากล้อง ดี วี อาร์ นั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าส่วนตัวเองนะฮะ คิดว่าฟังก์ชันนี้ควรจะมาเป็นฟังก์ชันพื้นฐานในรถยนต์ทุกๆ รุ่นในเมืองไทยได้แล้วนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนนั้นเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้ามีกล้องเป็นพยานปากเอกให้ก็น่าจะดีนะครับ ซึ่งอาจจะต้องบิ้วมาจากโรงงานมันจะได้ดูแบบมีมาตรฐานหน่อย ถ้าลูกค้าไปซื้อเองตามข้างนอกก็คุณภาพดีบ้างไม่ดีบ้างนี่ครับ ถ้าเป็นเกรดมาตรฐานโรงงานสามารถดูภาพแล้วก็บันทึกภาพในที่มืดกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยได้แบบชัดเจน เห็นทะเบียนชัดเจนอย่างเงี้ยก็จะช่วยในการเป็นจะช่วยให้สามารถคลี่คลายคดีได้อย่างง่ายกว่าเดิมนะครับผมเอาละข้อสุดท้ายนะครับที่ New Pajero Sport มีนั้นนะครับ ก็คือเขามีระบบ M Connect นะฮะ M Connect ตัวนี้ก็คงคล้ายๆ T Connect ของ Toyota นั่นเอง แต่รูปแบบการเชื่อมต่อหรือว่าการทำงานอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ M Connect ตัวนี้ก็คือเขาสามารถเชื่อมต่อกับแอปในสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ โดยเมื่อเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ ก็เราสามารถเช็คสถานะรถยนต์ เช็คตำแหน่งรถยนต์ หรือว่าแม้กระทั่งการสั่งเปิดปิดประตูท้าย การสั่งล็อกรถ หรือว่าเปิดประตูรถ หรือว่าปิดไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ลองไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ สิบแปด ข้อด้วยกันนะครับที่ผมดูในสเปคโบชัวแล้วก็ list ออกมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้รับทราบกันนะครับว่าถ้าคุณซื้อ New Pajero Sport คุณจะได้ออปชันหรือว่าฟังก์ชันเหล่านี้ประมาณ สิบแปด ข้อด้วยกันนะครับ โดยที่ Mu-X ใหม่นั้นไม่มีระบบเหล่านี้ เอาละครับ แฟน Isuzu Mu-X อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ข้อที่มีใน Mu-X แล้วก็ไม่มีใน Pajero Sport ให้ทุกท่านได้ฟังต่อจากนี้เลยนะครับผม ถ้าหากคุณซื้อ All New Isuzu Mu-X นะฮะในรุ่น Ultimate สามจุดศูนย์ นะครับ คุณจะได้ระบบเหล่านี้มาทั้งหมดเลย โดยที่ไม่มีใน Pajero Sport อย่างแน่นอนนะครับ ข้อแรกเลยนั่นก็คือล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะฮะ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่มาในยาง สองหกห้าทับห้าสิบ นั่นเองนะครับ เพราะว่าใน Pajero Sport นั้นมียางขนาด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นก็คือได้วงล้อ สิบแปด นิ้วนั่นเองนะครับ ทุกวันนี้เทรนด์จะเป็นล้อใหญ่ๆขึ้นมานะฮะ ก็จะเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วทั้งหมดเลยข้อที่สองนะครับ All New Isuzu Mu-X นั้นมาในกระจกหน้าที่ป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี อ่า รังสีต่างๆนะครับ เป็นกระจกแบบ ไอ อาร์ Cut นั่นเองนะครับ กระจกบานหน้าแม้ว่าคุณจะยังไม่ติดฟิล์มหน้า คุณก็ และระบบป้องกันรังสีเหล่านี้นะครับลดความร้อนจากแสงแดด แล้วก็ลดอันตรายจากโรคผิวหนังนะครับข้อที่สามนะครับจะสังเกตว่าคอนโซลเก็บของเนี่ยอยู่คอนโซลหน้านะครับของ Mu-X นั้นจะมีสองชั้นนะฮะซึ่งเปิดขึ้นมาได้ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับเอาไว้เก็บของจุกจุกจิกจิกนะฮะซึ่งใน Pajero Sport นั้นจะมีเพียงแค่เก๊ะด้านล่างอย่างเดียวเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของ Mu-X ไปนะฮะแล้วต่อด้วยข้อที่สี่นะครับมีช่องวางแก้วนะฮะใต้ช่องเป่าลมแอร์ตรงคอนโซลด้านหน้าสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญมากเลยฮะปกติเราขับรถก็จะวางแก้วกาแฟกาแฟอะไรไว้ตรงนี้ก็จะสะดวกในการใช้งานแล้วก็ในการขับขี่ด้วยนะฮะหยิบจับง่ายนะครับในส่วนของ Pajero Sport นั้นไม่มีนะครับจะวางแก้วแค่ตรงคอนโซลกลางเท่านั้นนะครับเอาล่ะข้อต่อไปนะครับข้อที่ห้านะครับ All New Isuzu Mu-X นั้นให้จอทัชสกรีนตรงกลางนะครับเครื่องเล่นมัลติมีเดียตรงกลางเนี่ยมีจอขนาดใหญ่นะฮะก็คือขนาดเก้านิ้วด้วยกันนะครับสำหรับ Pajero Sport นั้นเป็นแบบขนาดแปดนิ้วนะฮะเล็กกว่านิดนึงนะฮะเล็กกว่านิดเดียวก็ถือว่า Mu-X ได้เปรียบไปนะครับข้อที่หกนะครับพูดเรื่องมัลติมีเดียแล้วก็พูดถึงเรื่องลำโพงแล้วกันนะฮะลำโพง All New Isuzu Mu-X นั้นให้ลำโพงมามากสุดถึงแปดจุดด้วยการรวม tweeter นะฮะในส่วนของ Pajero Sport นั้นให้ลำโพงรวม tweeter มาเพียงแค่หกจุดด้วยกันนะครับอรรถรสในการฟังเพลงฟังอะไรเงี้ยก็น่าจะแตกต่างกันออกไปนะครับถือว่า Mu-X ได้เปรียบในส่วนนี้นะครับข้อที่เจ็ดนะครับ Mu-X ยังอนุรักษ์เครื่องเล่น ซี ดี และ ดี วี ดี ไว้ให้คุณอยู่นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนเจนไหนรุ่นไหนนะครับจะมีอายุมากหรืออายุน้อยคุณก็ยังสามารถรู้จักกับเครื่องเล่น ซี ดี และ ดี วี ดี เหล่านี้ได้นะครับซึ่งมันจะซ่อนอยู่ในเก๊ะด้านบนนั่นเองนะฮะข้อที่แปดนะฮะ All New Isuzu Mu-X มีไฟ Ambient Light นะฮะมีไฟตกแต่งสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารพร้อมกับไฟ dome light นะฮะไฟ dome light ตัวนี้ก็จะเป็นแสงลงมาจากตรงไฟส่องแผนที่ด้านบนนะครับจะสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารให้ท่านผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารมีอารมณ์สุนทรีในการขับขี่ทุกวันนี้ก็เป็นเทรนด์ใหม่นะครับรถหลายๆรุ่นก็จะต้องมีไฟ Ambient Light กันแล้วนะครับในรุ่นท็อปๆเอาล่ะฮะข้อต่อไปก็เป็นข้อที่เก้านะฮะระบบ Air Filter หรือว่าแผ่นกรองฝุ่นของระบบ Air All New Isuzu Mu-X นี้ก็จะสามารถกรองฝุ่นขนาด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เลยนะครับเอาล่ะครับข้อต่อไปนั่นก็คือข้อที่สิบนะครับ All New Isuzu Mu-X เขามีระบบกล้องหน้าคู่นะฮะกล้องหน้าคู่ก็คือระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับที่เขาชูโรงมาว่าตัวนี้จะเป็นกล้องที่สามารถสร้างภาพ ทรี ดี หรือว่าภาพสามมิติเพื่อประมวลผลในการใช้งานร่วมกับเรดาร์ด้านหน้ารถนะครับเพื่อตรวจจับสิ่งของอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้ประมวลผลได้แม่นยำขึ้นนะครับมากกว่ากล้อง monochrome หรือว่ากล้องหนึ่งตัวนั่นเองในรุ่นอื่นๆก็จะเป็นกล้องตัวเดียวทั้งหมดเลยนะฮะทั้ง Pajero Sport ทั้งอ่า Toyota Fortuner อย่างนี้ก็จะเป็นกล้อง monochrome นะฮะ ข้อต่อไปข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ Mu-X นะฮะ มีระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นั่นก็คือมีระบบตรวจจับรถคันข้างหน้านะครับ เมื่อเราตั้งความเร็วไว้ เมื่อรถคันข้างหน้าหยุด Mu-X ก็หยุดนะฮะ แล้วก็เมื่อรถคันข้างหน้าไป Mu-X ก็ไปตามนะครับ ก็คือ Stop and Go นั่นเอง แต่ในส่วนของอ่า Pajero Sport นั้นก็สามารถไปจนถึงจุดหยุดนิ่งได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าไม่ไปต่อนะฮะ ของ Pajero Sport นั้นจะเป็น Slowing and Stopping นะฮะ ก็คือเมื่อรถคันข้างหน้าหยุด Mitsubishi Pajero Sport ก็จะหยุดตามนะครับ แล้วก็จะหยุดชะลอจนหยุดนิ่งเป็นเวลา สอง วินาทีนะฮะ หลังจากนั้นระบบจะถูกยกเลิกอัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งตรงนี้ทางผู้ขับขี่ต้องอาศึกษาคู่มือให้ดีนะครับ เมื่อระบบยกเลิกแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น manual ทั้งหมดเลยนะครับ ทางผู้ขับขี่อาจจะต้องใช้ Auto Brake Hold ช่วยในส่วนนี้ด้วยนะฮะ เอาล่ะ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ สิบสอง นะครับ Mu-X ได้ระบบ Autonomous Emergency Brake หรือว่าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติในความเร็วต่ำนั่นเองนะครับ เมื่อมีวัตถุหรือว่ามีบุคคลวิ่งผ่านตัดหน้ารถก็จะมีระบบสั่งการนะครับ ให้รถหยุดอัตโนมัตินะครับ ก่อนจะหยุดก็จะมีเสียงแจ้งเตือนให้เราเบรกก่อน ถ้าเราไม่เบรกรถก็จะหยุดให้อัตโนมัติเลยนะฮะ ข้อที่ สิบสาม นะครับ มีระบบ Auto High Beam นะฮะ หรือว่าระบบปรับไฟสูงให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ เมื่อรถคันข้างหน้าในเวลาค่ำคืนเนี่ยไม่มีก็จะเร่งเปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อมีรถสวนมาก็จะปรับไฟต่ำให้อัตโนมัตินั่นเอง ข้อที่ สิบสี่ นะครับ มีระบบ เอ็ม ซี บี หรือว่าระบบเบรกอัตโนมัติหลังเกิดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูยังไม่มีเจ้าไหนให้ระบบนี้มานะครับสำหรับ Isuzu ก็ให้มานะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุต่อเนื่องนั่นเองนะครับ เมื่อมันเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยระบบก็จะทำงานรถก็จะหยุดนิ่งในจุดนั้นเลยนะครับข้อต่อไปนะฮะ ถ้าคุณซื้อ All New Isuzu Mu-X ตัวใหม่นี้นะครับ คุณจะได้ระบบ เอ็ม เอส แอล นะฮะ เอ็ม เอส แอล ตัวนี้ก็คือ Manual Speed Limit หรือว่าตั้งค่าจำกัดความเร็วได้ด้วยตัวเอง สามารถตั้งค่าความเร็วสูงสุดที่เราจะใช้งานได้ด้วยตัวเราเองนะครับ คล้ายๆ Cruise Control นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้เป็นล็อกความเร็วไว้นะฮะ ไม่ให้เกินนั้น คุณจะกลับความเร็วต่ำกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าเมื่อความเร็วถึงจุดที่จำกัดไว้ก็จะมีการแจ้งเตือนให้คุณได้ทราบนะครับข้อที่ สิบหก นะฮะ เป็นระบบ ที เอส ซี นะฮะ หรือว่าระบบ Trailer Sway Control หรือว่าป้องกันการส่ายของพ่วงท้ายนะฮะ เวลาคุณลากจูงหรือว่าคุณพ่วงท้ายเนี่ย มันจะมีระบบกันส่ายตัวนี้ให้ ข้อต่อไปข้อที่ สิบเจ็ด แล้วนะฮะ เมื่อคุณซื้อ All New Isuzu Mu-X นะครับ ตัว Top Ultimate เนี่ยฮะ คุณจะได้ Remote Engine Start มาด้วย รีโมทตัวนี้ก็จะสามารถสั่งสตาร์ทรถได้ในระยะรัศมี ยี่สิบ เมตรด้วยกันนะครับ เพื่อวอร์มเครื่องหรือเพื่ออาทำให้เครื่องปรับอากาศได้ flow อากาศให้หายร้อนหายอะไรไปนะฮะ เอาละครับ แล้วก็มาข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ สิบแปด นะฮะ ข้อที่ สิบแปด แล้ว ใน Mu-X นะครับ มีไฟ Welcome Light Welcome Light ตัวนี้ เรายังไม่ต้องปลดล็อกกุญแจหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่เดินเข้าไปใกล้ในระยะ สอง เมตร ไฟในรถก็จะติดสว่างขึ้นอัตโนมัติทันทีนะครับ ซึ่งต่างจาก Pajero Sport นะครับ ต้องกดรีโมทก่อนนะครับ หรือว่ากดปลดล็อกที่ประตูก่อนไฟถึงจะติดขึ้นมา ซึ่งก็เรียกว่า Welcome Light เช่นกัน แต่ว่าความชาญฉลาดของมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ มาถึงข้อที่ สิบเก้า นะครับผมนอกจากมีไฟ Welcome Light ที่กล่าวมาแล้ว ในข้อที่ สิบเก้า นี้ก็คือมีระบบ Auto Lock ให้นะครับ เมื่อคุณถือกุญแจปิดประตูสนิทนะฮะ แล้วก็เดินออกห่างตัวรถประมาณ สาม เมตรนะครับ รถก็จะมีระบบล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวลืมล็อกรถอีกต่อไปนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ ยี่สิบ นะครับผม รถ All New Isuzu Mu-X รุ่นนี้ก็สามารถเติมน้ำมันได้สูงสุดถึง บี ยี่สิบ นะฮะ ถ้าเติม บี ยี่สิบ ได้ก็คงเติมได้ทุกเกรดนะครับสำหรับน้ำมันดีเซลในเมืองไทยของเรานั่นเอง มาถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อสุดท้ายนะครับผม All New Isuzu Mu-X สามารถพับเบาะทั้งแถว สอง และแถว สาม ได้อย่างราบเรียบเลยนะฮะ เป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับผม ซึ่ง Pajero Sport หรือว่า Fortuner เนี่ยยังไม่สามารถพับได้อย่างราบเรียบแบบนี้นะครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสเปคและออปชั่นที่สูสีคู่คี่กันเลยทีเดียวกินกันไม่ลงเลยครับ เจ้าหนึ่งมีเจ้าหนึ่งไม่มีนะครับ ก็ห่างกันนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็อาจจะมีอีกเล็กๆน้อยๆที่ผมอาจจะมองข้ามไปหรือว่าไม่ได้กล่าวถึง ซึ่งก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าทั้งสองรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลือกของท่านที่กำลังเล็งอยู่ที่กำลังเปรียบเทียบกันอยู่ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกและท้ายที่สุดอยากให้ทุกท่านนะครับ ลองไปสัมผัสตัวจริง ไปลองจับลูบคลำ แล้วก็ลองทดลองขับ ดูทัศนวิสัยดูมุมมองต่างๆ ของตัวจริงดูนะฮะ เดี๋ยวก็ค่อยตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนสุดท้ายที่เราจะนำเสนอในคลิปวันนี้นั่นก็คือราคาของตัวรถนั่นเอง หลายๆท่านก็คงทราบแล้วนะฮะว่าราคาเป็นยังไง แต่อาจจะยังไม่ได้เห็นการเปรียบเทียบแบบนี้นะฮะ ก็ในส่วนของ New Pajero Sport Elite Edition นั้นมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทด้วยกันนะครับผม หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของ All New Isuzu Mu-X นั้นตัว Ultimate สามจุดศูนย์ ก็คือตัวท็อปสุดเนี่ย ตอนนี้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ดูจากตัวเลขก็จะเห็นว่า Pajero Sport นั้นมีราคาที่สูงกว่านะครับ แล้วก็ Mu-X นั้นมีราคา ต่ำกว่า ต่ำกว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ผมบวกลบคูณหารมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้มีราคา ถูกกว่าอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทด้วยกันนะครับทุกท่าน อ่า ในส่วนของ Mu-X นั้นมีราคาถูกกว่า Pajero Sport อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทด้วยกัน ก็คล้ายๆกับว่าถ้าคุณเพิ่มเงิน ห้าหมื่น บาทตรงนี้ไป คุณก็จะได้ระบบ โฟร์ Wheel แบบ Full Time นะครับ ซึ่งไม่มีในเจ้าอื่นเลยนะฮะ นอกจาก Mitsubishi นะครับ แล้วก็คุณจะได้ระบบ Diff Lock เฟืองท้ายแบบไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ได้กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และก็ได้ถุงลม Airbag เจ็ด ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ที่ มองมองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเป็นฟังก์ชันที่หาซื้อเพิ่มไม่ได้นะฮะ แล้วในส่วนของที่ได้เพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นจอมัลติมีเดีย สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วตรงกลางนะฮะ ถ้าใน Mu-X ก็คงต้องไปบิวเพิ่มนะครับ หรือว่าต้องรอ Minor Change อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบในส่วนของ Mu-X นะครับ อาจจะชอบในความสดใหม่ ชอบในส่วนที่มีระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆ ที่ทาง Pajero Sport ไม่มีให้ เช่น ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วด้วยตัวเองนะครับ มีระบบ ที เอส ซี นะฮะ กันส่ายในระบบพ่วงท้าย มีระบบ Cruise Control แบบ Stop and Go นะฮะ ประมวลผลด้วยกล้องหน้าคู่แบบ เอ ดี เอ เอส หรือแม้กระทั่งมีการป้องกันรังสีจากกระจกข้างหน้านะครับ เป็นแบบ ไอ อาร์ Cut อะไรประมาณนี้นะครับ มีช่องวางแก้วน้ำคู่หน้าอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นรายละเอียดที่ทาง Pajero Sport ไม่มีให้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเป็นประโยชน์ให้หลายๆท่านเลือกซื้อรถยนต์สักคันหนึ่งนะครับ เป็นการตัดสินใจท้ายที่สุดต้องไปลองขับดูนะฮะ ไปลองนั่งดู ไปลองสัมผัสเบาะดูนะครับ ปรับเลื่อนปรับเอนดูนะครับ ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปที่ผมได้ทำนี้มีประโยชน์และก็ช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อรถของท่านได้นะครับ แล้วอยากผลักดันให้ทำคลิปลักษณะแบบนี้ต่อๆไปนะครับ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนทั้งหมดนะฮะ เพื่อจะได้รับข่าวสารใหม่ๆ เมื่อเราได้อัปโหลดลงไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงวินาทีนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆจากเรานะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนรับทราบข่าวสารในทันทีนะครับ ตอนนี้เรามีแฟนเพจของ Facebook ขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถค้นหาได้จากคำว่า Z-Element Channel ได้เลยนะครับ เป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ สามารถเข้าไปคอมเมนต์ สามารถเข้าไป พูดคุยแชร์ประสบการณ์อะไรต่างๆได้ทันทีเลยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ